หลังจากที่ฉันใช้สิ่งนี้ มันไม่เจ็บอีกต่อไป คุณมักมีอาการปวดข้อที่มือและเท้าหรือไม่ ปวดเข่าและบั้นเอวเดินไม่ได้ ปวดข้อมีโอกาสเป็นโรคเกาต์ คุณมีผลึกกรดยูริกสะสมอยู่ในข้อต่อของคุณ ให้ความสนใจกับผู้ที่มีอาการปวดข้อ อย่ารอช้า ลองหมอกสมุนไพรญี่ปุ่นตัวนี้ เชี่ยวชาญในการรักษาอาการปวดข้อต่างๆ ขจัดกรดยูริกสะสมในข้อต่อ รักษาอาการปวดข้ออย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าคุณจะอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ปี ไม่ว่าคุณจะมีอาการปวดข้อตามมือและเท้า ปวดเอวปวดคอปวดเข่า ตราบใดที่ข้อต่อของคุณเจ็บ แค่ฉีดแล้วลอง ภายใน เจ็ด วันรักษาอาการปวดข้อและโรคเกาต์อย่างสมบูรณ์ ปวดข้อ อายุ แปดสิบ ดูไม่แก่ สั่งซื้อตอนนี้ซื้อ หนึ่ง ขวดแถม หนึ่ง ขวด คนแก่ในครอบครัวของฉันใช้มัน ตอนนี้พวกเขามีสุขภาพดีมาก เพื่อนๆที่มีอาการปวดข้อ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับส่วนลดพิเศษ